นิวคาสเซิ่ลเปิดบ้านเสมอกับแมนซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แมนซิตี้ขาดตัวหลักไปสองคน เควินเดอบรอยน์และโรดี้ต้องพักยาวทั้งฤดูกาล นิวคาสเซิ่ลสู้กับแมนซิตี้ได้ดี แต่สุดท้ายนาทีที่ สามสิบห้า แจ็คกรีลิชแทงทะลุให้กับกวาดิโอหลุดเข้าไปยิงอย่างสวยงาม แมนซิตี้นำ หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังนิวคาสเซิ่ลมาตีเสมอได้จากการยิงจุดโทษของเคกกอร์ดอน ซัดเข้าไปมุมซ้ายอย่างสวยงาม ทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรี บางช่วงแมนซิพับสนามบุก บางช่วงนิวคาสเซิ่ลก็พับสนามบุกเหมือนกัน ใบเหลืองว่อนไป แปดเก้า ใบ แต่ไม่มีใบแดง ต่อเวลาไปอีก แปด นาทีก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ เสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบ่งคะแนนไปคนละหนึ่งคะแนน
หมดเวลา เป๊ปลูกหัวล้าน
คืนนี้กูโดนหงส์แซงแน่
รอบสามทุ่มมีห้าคู่ เชลซีถล่มไบรตันไปสี่ประตูต่อสอง ไอ้หนุ่มขี้หนาวโคพาเมอร์ โชว์ฟอร์มสุดยอดยิงไปคนเดียวสี่ประตู เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอเวอร์ตันชนะแล้ว โดนมาร์คเกฮีของคริสตัลพาเลซยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังเอเวอร์ตันยิงได้สองประตูรวดจากแม็กนิวในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด และ ห้าสิบสี่ ชนะไป สองหนึ่ง อาร์เซนอลถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไปสี่ประตูต่อสอง เกมจะเสมออยู่แล้ว แต่อาร์เซนอลมาได้สองประตูในช่วงทดเวลาเจ็บ เก้าสิบบวกสี่ และ เก้าสิบบวกเก้า นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งให้กับฟูลแลม คู่สำคัญของคืนวันเสาร์ วูฟแฮมตันพบกับลิเวอร์พูล วูฟแฮมตันในแผน สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ส่วนลิเวอร์พูล สี่สองสามหนึ่ง ลิเวอร์พูลของสล็อตแมชชีน เครื่องร้อนช้า สามสิบ นาทีแรกยังทำอะไรวูฟแฮมตันไม่ได้ แต่ลิเวอร์พูลก็คือพญาหงส์ นาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง โชต้าชี้ตัวไปรับบอลด้านซ้าย โยนลูกโด่งเข้ามาโกนาเต้มงเข้าไปอย่างสุดสวย จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำวูฟ หนึ่งศูนย์ และนาทีที่ ห้าสิบหก โกนาเต้ก็พลาดเอง มัวแต่กันลูกแต่ห่างจากอลิสซงเบเกอร์เกินไป เลยโดนฉกไปยิง วูฟตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลก็นำ สองหนึ่ง นาทีที่ หกสิบเอ็ด ซาร่าสังหารจุดโทษเข้าไป จากลูกที่โชต้าโดนสกัดล้มในเขตโทษ เวลาที่เหลือทั้งสองฝ่ายสู้กันอย่างสุดมัน วูฟก็พยายามที่จะตีเสมอให้ได้ แต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้ ลิเวอร์พูลชนะไป สองหนึ่ง ขึ้นนำจ่าฝูง ที่อังกฤษปีนี้หน้าหนาวมาเร็ว ลิเวอร์พูลหนาวมาก คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนมี สาม คู่ คู่แรก สองทุ่ม อิปสวิชทาวน์พบกับแอสตันวิลล่า สี่ทุ่มครึ่ง แมนยูทีมกลางตารางพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่สุดท้ายตีสองบอร์นมัธพบกับเซาท์แฮมป์ตัน นอนเถอะ ตื่นมาดูไฮไลท์ก็พอ